Follow my lead, come on now, follow my lead.
เอาล่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะครับ เราก็ได้อยู่กับรายการใหม่ของ RJ Arbiter and Game CH นั่นเองนะครับผม รายการนี้มีชื่อว่าตั้งคำถามกับ RJ นั่นเองนะครับผม ซึ่งหัวข้อในวันนี้คือ พี่คชาหรือคชา wants to play เนี่ยเขาไม่กลับมาทำ All Star อีกแล้วกันเหรอ ซึ่งรายการนี้นะไม่ใช่รายการตอบปัญหานะตอบคำถามนั่นเอง ไม่ใช่รายการตอบคำถามนะ แต่ว่าเป็นรายการที่ผมเนี่ยจะมาตั้งคำถามเล่นๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครรู้เนี่ยก็อาจจะตอบก็ได้นะ ถ้าเกิดมาคอมเมนต์ได้ ความจริงนี่ก็เป็นรายการสั้นๆ ที่ผมเอามาคั่นระหว่างที่ผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรนั่นเองนะครับผม ก็นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะเนาะเอาละงั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผมบาย